พระกิตติคุณโดยลูกา ในวิดีโอแรก เราได้อธิบายว่าลูกาได้บรรยายภาพยอห์นผู้ให้บัพติศมา และพระเยซูในฐานะผู้ทำให้เรื่องราวของอิสราเอล และพระสัญญาของพระเจ้าที่กล่าวไว้ในพันธสัญญาเดิมได้สำเร็จ จากนั้นได้เห็นพระเยซูทรงเริ่มราชกิจของพระองค์ ทรงนำข่าวดีเรื่องอาณาจักรของพระเจ้ามายังคนยากไร้ในอิสราเอล อันได้แก่ชนชั้นล่างในสังคม และบรรดาคนนอกคอก และพระเยซูทรงสอนว่าอาณาจักรของพระองค์นั้นกลับตาลปัตรเพราะพลิกคว่ำค่านิยมในสังคมอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้จบตรงที่ลูกาสำแดงให้เห็นว่าพระเยซูทรงเป็นโมเสสใหม่ที่จะนำการอพยพใหม่เข้ามาด้วยความตายของพระองค์ในเยรูซาเล็ม ดังนั้นเราจึงมาถึงตอนกลางของพระกิตติคุณที่ค่อนข้างยาว เมื่อพระเยซูทรงนำอิสราเอลใหม่ที่พระองค์เพิ่งทรงตั้งขึ้นเดินทางไปเยรูซาเล็ม ตอนนี้พระเยซูตรัสสอนและใช้คำอุปมาเป็นหลัก ขณะที่พระองค์พบผู้คนต่างๆระหว่างทางโดยกลุ่มหลักที่ตรัสด้วยคือสาวกของพระองค์ที่ทวีจำนวนขึ้น ด้วยเหตุนี้ลูกาให้ภาพการติดตามพระเยซูเป็นเหมือนการเดินทาง สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณเช่นกันเมื่อคุณเรียนรู้ขณะเดินทางไปตามเส้นทางชีวิต อย่างแรกพระเยซูทรงชวนให้สาวกร่วมทำพันธกิจของพระองค์ขณะที่ทรงส่งพวกเขาล่วงหน้าไปเพื่อประกาศอาณาจักรของพระเจ้า ตั้งแต่แรกเริ่มการเป็นสาวกของพระเยซูจึงหมายถึงการมีส่วนในพันธกิจแห่งอาณาจักรของพระเยซูทำให้พันธกิจนั้นเป็นของตัวเราเองและเมื่อสาวกของพระเยซูกลับมาพระองค์ก็ทรงสอนพวกเขาหลายอย่างเกี่ยวกับการอธิษฐานการวางใจว่าพระเจ้าจะทรงจัดหาให้ และในลูกานี้สิ่งที่พระเยซูตรัสส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการเงินทรัพย์สมบัติและการมีน้ำใจมากกว่าคำสอนของพระองค์ในตอนอื่น หากการติดตามพระองค์เป็นเหมือนการเดินทางนี่ควรจะสร้างความคิดที่จะพกข้าวของไปน้อยๆทำให้เป็นอิสระจากการบ้าสมบัติจนสามารถใจกว้างได้อย่างสุดขีด ประเด็นหลักอีกเรื่องในตอนนี้คือพระเยซูยังคงทำพันธกิจกับคนยากไร้ขณะทรงเดินทางก็สร้างอิสราเอลใหม่ขึ้นเรื่อยๆพระเยซูทรงพบปะคนสารพัดรูปแบบทั้งเจ็บป่วยตาบอดทรงพบคนสมาเรียที่เป็นศัตรูของอิสราเอลมาแต่โบราณและทรงพบซาเคียสผู้โด่งดังเขาเป็นยิวแต่เป็นหัวหน้าทีมเก็บภาษีจากคนชาติเดียวกันทรงโรม คนสังคมรังเกียจทั้งปวงได้พบพระเยซูและชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนแปลงจากการพบพระองค์ดังนั้นพวกเขาจึงเข้าร่วมในชุมชนอาณาจักรของพระองค์พระเยซูทรงอธิบายสิ่งนี้ด้วยภาพของงานเลี้ยงใหญ่ พระองค์เสด็จมาเพื่อค้นหาและช่วยคนที่หลงหายไปดังนั้นเมื่อมีคนได้พบพระเมตตาของพระเจ้าพระเยซูก็ทรงฉลองด้วยยินดี แต่ไม่ใช่ทุกคนในงานเลี้ยงมีความสุข ลูกาเล่าหลายเหตุการณ์ที่พระองค์ไปร่วมงานเลี้ยงกับผู้นำอิสราเอลและพวกเขากลับคอยตอบโต้พระองค์อย่างเผ็ดร้อนเมื่อพระเยซูแตะเรื่องความเย่อหยิ่งและหน้าซื่อใจคดของพวกเขาสภาพแตกต่างสุดขั้วของงานเลี้ยงเหล่านี้เห็นชัดที่สุดในคำอุปมาของพระเยซูเรื่องบุตรหลงหาย พ่อมีลูกชายสองคนลูกคนหนึ่งโง่เขลาจนหนีออกจากบ้าน ผลาญมรดกของตนจนสิ้น แต่ในที่สุดเขากลับมาและกลับใจ พ่อก็ยกโทษให้พร้อมจัดงานเลี้ยงใหญ่โตเพื่อเฉลิมฉลองที่ลูกชายกลับมา ลูกของฉันเคยหลงหายไปแต่บัดนี้พบแล้ว แต่ลูกคนโตผู้ไม่เคยทอดทิ้งพ่อโกรธมาก เขาขุ่นเคืองมากที่พ่อใจดีกับลูกเหลือขอคนนี้ ในคำอุปมาที่โด่งดังนี้พระเยซูกำลังอธิบายพันธกิจทั้งหมดของอาณาจักรแก่เหล่าผู้นำงานเลี้ยงนั้นหมายถึงความยินดีที่พระเจ้าได้ต้อนรับคนทุกชนิดเข้าสู่ครอบครัวของพระองค์เงื่อนไขเดียวของการเข้าร่วมคือความถ่อมตนและการกลับใจใหม่ นี่ชี้ให้เห็นถึงโศกนาฏกรรมของเหล่าผู้นำอิสราเอลผู้ปฏิเสธพระเยซูและชุมชนแห่งอาณาจักรที่กลับตาลปัตรของพระองค์และการต่อต้านพระเยซูก็รุนแรงขึ้น ในที่สุดพระองค์มาถึงเยรูซาเล็มเพื่อร่วมเทศกาลปัสกา ขณะเข้ามาใกล้เมืองพระองค์ทรงร้องไห้เหล่าสาวกของพระองค์ต่างร้องยกย่องพระองค์ในฐานะกษัตริย์เมสสิยาแต่ผู้นำอิสราเอลกลับประณามพระองค์ พระองค์ทรงรู้ว่าการที่พวกเขาปฏิเสธอาณาจักรแห่งสันติของพระองค์จะนำอิสราเอลไปสู่การต่อต้านและการกบฏต่ออาณาจักรโรม นี่จึงนำหายนะมาสู่นครนี้พระเยซูทรงสำแดงหายนะของเยรูซาเล็มด้วยสัญลักษณ์ขณะที่ทรงปรีเข้าไปในพระวิหารพระองค์ทรงขับไล่เหล่าคนขายสัตว์ออกไปพระองค์ทรงหยุดระบบการถวายเครื่องบูชาและตรัสว่าสถานนมัสการนี้ได้กลายเป็นซ่องโจรกบฏและจะถูกทำลาย การกระทำเช่นนี้ก่อให้เกิดการโต้แย้งใหญ่โตระหว่างพระเยซูและผู้นำอิสราเอล ทั้งหมดนี้นำไปสู่คำทำนายของพระเยซูที่ว่ากองทัพโรมจะมาล้อมนครนี้ไว้จะทำลายนครนี้รวมทั้งพระวิหารภายในชั่วอายุคนนี้ จากนั้นพระเยซูทรงจากไปพร้อมสาวกเพื่อรับประทานอาหารฉลองปัสกา นี่เป็นสัญลักษณ์ประจำปีระลึกถึงการที่อิสราเอลได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาสผ่านทางการตายของลูกแกะ แล้วพระเยซูทรงเปลี่ยนขนมปังและเหล้าองุ่นให้เป็นสัญลักษณ์ใหม่ของการอพยพครั้งใหม่นี้ พระกายที่แตกสลายและพระโลหิตที่หลั่งออกจะนำเสรีภาพมาให้อิสราเอลใหม่ของพระองค์ หลังจากอาหารมื้อนั้นพระเยซูถูกจับกุมพระองค์ถูกสอบสวนต่อหน้าผู้นำยิวจากนั้นถูกกล่าวหาว่าอ้างตัวเป็นกษัตริย์ และลูกาเน้นว่าพระเยซูเป็นผู้บริสุทธิ์ แม้แต่ปีลาตซึ่งเป็นผู้ว่าชาวโรมยังกล่าวว่าพระเยซูบริสุทธิ์ถึงสามครั้งก่อนที่เขาต้องยอมแพ้ผู้นำยิว แม้กระทั่งเฮโรดผู้ปกครองกาลิลีก็ไม่อาจตั้งข้อกล่าวหาพระเยซูได้ แต่พวกผู้นำก็กดดันปีลาตให้ตรึงพระเยซูบนไม้กางเขนจนพระองค์ก็ถูกประหารเช่นกัน ขณะเผชิญความตายที่แสนทรมานพระเยซูสำแดงความรักและพระเมตตาของพระเจ้าตามที่พระองค์ได้เฝ้าสอนมาตลอด พระองค์ทรงยกโทษให้กับทหารที่ตรึงพระองค์บนไม้กางเขน จากนั้นนักโทษคนหนึ่งที่ถูกตรึงไม้กางเขนอยู่ข้างพระองค์ได้ตระหนักว่าแท้จริงแล้วพระเยซูคือผู้ใด เขาทูลว่าขอพระองค์โปรดระลึกถึงข้าพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จไปสู่อาณาจักรของพระองค์ คำตรัสสุดท้ายของพระเยซูให้ความหวังกับนักโทษที่ต่ำต้อย วันนี้เจ้าจะได้ไปอยู่กับเราที่เมืองบรมสุขเกษมหลังจากทรงสำแดงพระเมตตาและความใจกว้างครั้งสุดท้ายพระเยซูก็สิ้นพระชนม์ เขาเอาพระศพไปวางไว้ในอุโมงค์และวันแรกของสัปดาห์ สาวกบางคนของพระองค์มาที่อุโมงค์แต่พบว่าอุโมงค์นั้นว่างเปล่า ทูตสวรรค์สององค์มาบอกว่าพระเยซูทรงมีชีวิตอยู่ พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากตาย และพวกเขาจากไปด้วยความตกตะลึง ตรงนี้เองลูกาเล่าเรื่องแสนสวยงามของเขา สาวกสองคนของพระเยซูกำลังเดินทางจากเยรูซาเล็มไปเมืองเอมมาอุส ทั้งสองหัวใจสลายจากการที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ ทันใดนั้น พระองค์ก็อยู่ตรงนั้นเดินไปกับเขา แต่พวกเขาจำพระองค์ไม่ได้ พระองค์ตรัสถามว่าทำไมพวกเขาจึงโศกเศร้านัก พวกเขาก็เล่าถึงความหวังของพวกเขาให้พระองค์ฟังว่า พระเยซูน่าจะปลดปล่อยอิสราเอล แต่ตอนนี้พระองค์ตายแล้ว ทั้งหมดจบสิ้นลงแล้ว ต่อมาพระเยซูทรงร่วมโต๊ะอาหารกับทั้งสอง ทรงหักขนมปังเหมือนกับตอนที่ทรงทำตอนมื้อปัสกา เวลานั้นเองพวกเขาก็จำพระองค์ได้ แล้วพระองค์ก็หายไป ลูกาเล่าเรื่องนี้เพื่อเน้นประเด็นความสำคัญของการติดตามพระเยซู เมื่อศิษย์ของพระองค์เอาความคิดของตัวเองมาเป็นใหญ่ คิดว่าพระองค์น่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พวกเขาจะไม่เห็นพระองค์ และจะไม่รู้จักพระองค์ จนกว่าเรายอมต่อตนเองต่ออาณาจักรที่กลับตาลปัตรของพระองค์ ซึ่งปรากฏอยู่ที่พระกายแตกสลายบนไม้กางเขนที่พระองค์ประทานให้ด้วยความรักเสียสละ เราจึงได้เห็นและรู้จักพระเยซูที่แท้จริง ฉากจบของพระกิตติคุณลูกาเป็นภาพอาหารอีกมื้อ พระเยซูได้ปรากฏพระองค์กับเหล่าสาวก ทรงอธิบายพวกเขาจากพันธสัญญาเดิมว่า นี่เป็นแผนการของพระเจ้า พระเมสสิยาจะเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล โดยการทนทุกข์และสิ้นพระชนม์เพื่อบาปของพวกเขา พระองค์จะชนะความชั่วร้ายของพวกเขาด้วยชีวิตของพระองค์ที่เป็นขึ้นจากตาย ตามที่ซิเมโอนได้พยากรณ์ไว้ในบทที่สอง อาณาจักรของพระเยซูจะเคลื่อนออกจากอิสราเอลไป เพื่อการอภัยโทษของพระเจ้าจะได้ถูกประกาศไปถึงปวงประชาชาติ และทุกคนได้รับเชิญให้ติดตามพระเยซู แต่พระเยซูสั่งให้สาวกของพระองค์รออยู่ในเยรูซาเล็ม เรื่องรับพระวิญญาณที่จะเสด็จมาเพื่อเสริมกำลังพวกเขาสำหรับพันธกิจใหม่นี้ และนี่เชิญชวนให้คุณอ่านหนังสือเล่มต่อไปของลูกา คือพระธรรมกิจการ แต่ในตอนนี้นี่คือพระกิตติคุณโดยลูกา